หายหน้าไปแค่สองวันตามตัวกันให้ควักเลยนะ งานยุ่งไม่ยุ่งไม่รู้อ่ะเมื่อวานราชบุรีนะครับ วัดพระแก้ว เขาใหญ่ วันนี้ก็ชลบุรี วนไปวัดพระแก้ว ตกเย็นเนี่ยบางนา งานเนี้ยก็ทดสอบความสามารถของพื้นไม้นะครับ แล้วก็หลังจากเนี้ยก็ที่เคยบอกอ่ะ สวนลุมก็ต้องเข้า แต่ขอเข้าเป็นคนสุดท้าย เอาความเท่เข้าไปเดินไปทีต้องให้กรี๊ดอ่ะนะ ถ้าจะให้ท่องเป็นแรปก็ ลพบุรี ภาชี ราชบุรี เชียงใหม่ สุไหงโกลก จันทบุรี สระบุรี เชียงราย โย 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 พอเหอะ <laughs> ไม่มีอะไรครับ มาให้กำลังใจน้องๆ เดี๋ยวผมต้องกลับไปเตรียมงานต่อ นี่นี่หลายทีม มีหลายทีม หลายทีม หลายกลุ่ม หลายก้อน นะ หน้าที่บอสคือให้กำลังใจเด็กๆ โอเค นะ ฝากเป็นกำลังใจ คืนนี้ใครอยู่ดึกอ่ะ อยู่ดูงานผมด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ ชลบุรี